ริตานะคะสวัสดีทุกๆคอมเมนต์พี่ชดาพรกดถูกใจลิงก์ด้านล่างนะคะห้องเจ๊เล็กแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินนะคะกดถูกใจลิงก์ด้านล่างห้องเจ๊เล็กและบอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นริน3ตัวแม่นรินอยู่ในห้องแต่ทุกคนอย่าส่งให้เพื่อนนะคะ ฟังก่อนนะ อย่าส่งให้เพื่อนในกลุ่มนะคะเก็บไว้สื่อเอาของเจ้าของก่อนเดี๋ยวเจ้าอันได้ยินบ่เดี๋ยวเจ้าสิอันเด้อผู้ใดยันเลขอันเลขหยังเขาไปเอาก่อนรัฐบาลไทยรัฐบาลเวียดนามนะคะในห้องแล้วนะจ๊ะไทยฮานอยอยู่ในห้องเจ๊เล็กและให้ทุกคนบอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินนะคะเข้าไปทักทายแอดมินได้เลยบ้านนี้ตอบเร็วโอนไวบ้านนี้ตอบเร็วโอนไวนะคะสวัสดีพี่ชดาพรค่ะสวัสดีเฮียยงค่ะทุกคนจ๋าสวัสดีพี่หนูนิ้งค่ะสวัสดีค่ะพี่มาริยาใครที่มาดูครั้งแรกใครตามมาจากลาวที่แตก3ตัวตรงเมื่อวานนี้ ใครสมาชิกใหม่ FC ใหม่ที่ตามมาจากลาวแตก3ตัวตรงเมื่อวานนี้และลาวตลอด3อาทิตย์ของเราไม่หลุดเลยนะคะใครที่ตามมานะจ๊ะทุกคนขากดติดดาวกดไลค์กดแชร์รวมหัวใจเข้ามาและกดถูกใจลิงก์ด้านล่างเลยนะคะเสียดายราวเมื่อวานปกติซื้อ 20-30 พอไปตามหนักๆได้2 บาทไม่เป็นไรค่ะทุกคนจ๋าเรื่องโชคเรื่องลาภ เอาไหมไม่เสียงได้ทุกมือไม่เต็มค่ะห้องนี้รับได้เป็นหมื่นคนเลยปังมากค่ะแม่เข้าทุกงวดใครที่เข้าไม่ได้ FC ใหม่นะจ๊ะทุกคนค่ะเมื่อวานนี้3ตัวแตกรัวๆใครที่เข้าไม่ได้ดูที่หน้าเพจและคลิกลิงก์ที่หน้าเพจนะจ๊ะลิงก์ที่หน้าเพจคลิกเลยนะคะถ้าสมมติว่าคลิกตรงหน้าไลฟ์พร้อมเพื่อนแล้วจะทำให้แบบเข้ายากลำบากนิดนึงตรงนี้นะจ๊ะเจ๊เล็กดูดีๆช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมากวันนี้นะคะนั่งแบนทั้งวันนะคะนั่งแบนพวกมิจฉาชีพที่แอบมาแปะลิงก์ให้ทุกคนยึดจากที่แม่นรินไลฟ์สดถือว่าทุกคนได้บ้านที่ชัวร์นะคะดูลามเมื่อวานไม่ได้ซื้อไม่เป็นไรค่ะมากขอบคุณค่ะพี่รัชนีเพิ่งดูครั้งแรกนะคะทุกคนจ๋าใครที่มาครั้งแรกกดติดดาวไว้นิดนึงเพราะว่ากฎของพี่มาร์คคือใครที่กดดาวใครที่คอมเมนต์ถึงจะเห็นไลฟ์สด เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้นะคะทุกคนจ๋าเพจมันปิดกั้นหนักๆก็เลยต้องช่วยกันไลค์และช่วยกันกดแชร์ทุกคนคลิกตรงนี้ไม่ได้ดูที่หน้าเพจเด้อแม่นลินปักลิงก์ไว้ให้ตลอดเผื่อคนที่เข้าไม่ได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวเข้าไม่ได้นะคะพี่จอยบอกว่าขอบคุณถูก3ตัวตรงเมื่อวานยินดีด้วยนะคะส่วนใครที่ไม่ถูกไม่เป็นไรทุกคนจ๋าแต่ใครที่เข้ามาใหม่ทุกคน อย่าเพิ่งเชื่อใจแม่นลินมากนะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าเพิ่งเชื่อใจแม่นรินมากค่อยๆดูไปนะคะแม่นรินมีกลุ่มฟรีไม่มีแบบนั้นนะคะทุกคนจ๋าใครที่เข้ามาใหม่เบาๆก่อนบ่แมนว่าวันจันทร์สีฮอดอัดปุ๊บเลยเด้มาได้เลิกงามยามดีปล่อยรัฐบาลไทยนะคะกับฮานอยลิงก์ด้านล่างรัฐบาลไทย3ตัวอยู่ด้านในนะคะทุกคนจ๋าแอดมินยินดีต้อนรับทุกคนแต่ให้ FC แม่นรินน้องเนทบอกด้วยนะคะว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินถ้าไม่พูดว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินนะคะทุกคนจ๋าพลาดตรงไหนเพราะว่าแอดมินบ้านนี้จะให้สิทธิ์คนที่อยู่ในไลฟ์สดแม่นรินและเข้าไปขอแนวทางนะคะใครอยากตามไทยไปลองดู เหมือนเมื่อวานถ้าใครดูไลฟ์สดลาวพัฒนาแม่นรินจะบอกในไลฟ์สดว่าไม่ใช่วันนี้จะแตก3ตัวเหรอ และก็เป็นจริงๆทุกคนรู้ไหมว่าตอนแรกแม่นรินเขียนเลขที่เหมือนกับอ้วนน้อย84อยู่ใน3ตัวตัดเล่นด้านล่างด้วยนะไม่งั้นใบแดงนะคะทุกคนจ๋าจะได้ทั้ง3ตัวแล้วก็จะได้ทั้ง2ตัวตัดเล่นและถ้าเป็นเรียง4ตัวจะได้4ตัวตรงเลย เขียนถ้าใครไปติดตาม Facebook ส่วนตัวแม่นรินนะคะแม่นรินจะเขียนไว้ ขาทิมอิหลีบ่สันสิได้8 8 4 1 0จังสี่เลยอีหลีเลยบ่ตัวบ่ตัวถ้าตัวนี้ให้หวยบ่เข้าเลยไม่โกหกจริงๆและมั่นใจจริงๆและวันนี้3ตัวรัฐบาลไทยนะคะตั้งใจวางจริงๆ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจากสูตรคิดว่ามา คิดว่ายังไงก็มาค่ะทุกคนฟังนะ3ตัวแม่นรินนะคะเอาผู้ใดอยากได้เด้อ จะพูดในไลฟ์สด ให้ฟัง2ตัวแล้วก็จะให้แคปหน้าจอ เอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าคนที่มาใหม่เยอะมากๆนะคะพิมพ์แคปเข้ามาเลยค่ะใครอยากแคปพิมพ์แคปจะให้แคป3ตัวรัฐบาลไทยได้แล้วจุไวเดอร์ จุตรงไหนรู้ไหมทุกคนจ๋าจุไว้และไม่ต้อง เอาลงกลุ่มใครที่ได้เก็บไว้ที่ตัวเองแล้วก็หาซื้อของตัวเองให้ได้ก่อนอย่าพึ่งไป อันมีน้ำใจกระมูกระพวกเจ้าอันมาจมให้แมนาลินอีกว่าสืบท่านเด พิมพ์แคปมารัวๆและรัวหัวใจมาเลยค่ะพิมพ์แคปแล้วรัวหัวใจมาเลยพิมพ์แคปแล้วรัวหัวใจมานะคะพิมพ์แคปแล้วรัวหัวใจให้แม่นลินเลยจ้าทุกคนจ๋าใครอยากได้ใบที่แบบเป็นใบสดๆฮานอยพิเศษ VIP ปกติลิงก์ด้านล่างเจเล็กนะคะใครอยากได้ในส่วนของฮานอยเดอร์ใครอยากแคปรัฐบาลไทย3ตัวและช่วงท้ายใครที่ยังไม่ทันนะคะแม่นรินฟัน2ตัวเม็ดเดียวไปแล้วในไลฟ์สดแม่นรินฟัน2ตัวเม็ดเดียวไปแล้วในไลฟ์สดเมื่อวันที่23เดี๋ยวจะให้2ตัวเม็ดเดียวด้วยพิมพ์แคปมาเลยจ้ะ พิมพ์แคปไลค์แล้วนะจะเอาหัวใจนะคะอยาก เห็นหัวใจในวันคริสต์มาสอยากเห็นหัวใจสีแดงรัวหัวใจสีแดงมาเลยจ้า รัว รัวมาเลยนะคะเดี๋ยวให้แคปเด้อรัวมาค่ะรัวเลยรัวเลยนะจ๊ะ มา คิดว่ามา คิดว่ายังไงก็มาค่ะ อ่ะแคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆนะคะ700คนจ๋า ชัดไหม จะเอาใหม่ เหมือนจะไม่ชัด แป๊บนะคะ775คนนะคะใครตามมาจากลาวบ้างเนี่ย FC ใหม่เยอะมากๆนะคะแชทลาวแตกเลยนะคะ รัฐบาลไทยค่ะ3ตัวแม่นรินค่ะ รัฐบาลไทย3รวยและไม่ต้องไปไหนนะคะ เดี๋ยวแม่นรินจะให้2ตัวเม็ดเดียวค่ะ จะให้2ตัวเม็ดเดียวค่ะ แคปเสร็จแล้วเก็บไว้หาซื้อแต่ของ800คนอย่าเผื่อแผ่หมูเด้อ อย่าเผื่อแผ่เพื่อนเยอะนะจ๊ะทุกคนค่ะอย่ามีน้ำใจเยอะเจ้าจะอั้นเลขเรานะคะ แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆนะคะนับถอยหลังนะคะให้แคปนานไม่ได้นะจ๊ะ5 4 3 2 1 0 เล็กลิงก์ด้านล่างใครไม่ทันขอใหม่ในห้องเลยฮานอยพิเศษ VIP ปกติอยู่ในห้องแล้วรัวๆนะคะ2ตัวรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่30ธันวาคมตัวที่เลขที่แม่นรินชอบ ในวันที่30นะคะทุกคนจ๋าในวันที่30ที่จะถึงนี้30ธันวาคม2564 2ตัวที่แม่นรินชอบนะคะ รอฟัง2ตัวนะคะ2ตัวที่แม่นรินชอบเลขตัวเดิม ที่ให้ เมื่อวันที่23นะคะแต่ใครไม่ทันย้ำให้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าวันนี้ เพื่อนๆมาเยอะอาจจะด้วยกระแสลาวเมื่อวานนะคะ แอด Facebook ส่วนตัวเกือบแตกทุกคนจ๋าแอดแบบรัวมาก2ตัวเม็ดเดียวรัฐบาลไทยนะคะทุกคนจ๋าฟังนะคะเลขที่แม่นริน900คนตรงนี้ถ้าได้ยินตัวเลขที่แม่นรินพูดพิมพ์กลับมาเลยค่ะ87ค่ะ87งวดนี้ยังไง7ก็มาปิดท้ายปีค่ะ ยังไง7ต้องมาปิดท้ายปีค่ะ